สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับ The Modernist และนี่คือ Trends Ticket ค่ะ พบกับปุ๋ยเกวลิน Lifestyle Content Creator ค่ะ เราก็ไม่ได้มาแค่คนเดียวเนาะวันนี้ เราพาไลฟ์สไตล์อีกคนหนึ่งมาด้วยก็คือพี่เกมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็พูดถึงงานนี้ก็คือเรามาที่งานที่ชื่อว่า SakuraiHajime First Exhibition in Thailand Dressgenic นั่นเองค่ะ ก็พูดถึงงานนี้แล้วก็เป็นงาน Pop Art ที่ค่อนข้างแบบมีชื่อเสียงเลยทีเดียวค่ะ
อืม
ก็อยากถามพี่เกมว่า งาน pop art ในดวงใจมีอะไรบ้าง อยากแนะนำคนดู
ถ้างาน pop art ที่ชอบอ่ะพี่ชอบ งาน pop art เวลาที่มันมีคน เริ่มสิ่งนี้เป็นคนแรกๆอะไรเงี้ย
โอเค
งานชิ้นที่ พอฟังประวัติแล้วชอบก็คือ Fountain
อ่า
รูปที่สมมติถ้าเกิด search จะเป็นโถฉี่ที่ปกติมันจะไปแปะตามผนังแต่กลายเป็นอยู่ที่พื้นแล้วมีลายเซ็นแทน
อ่ะ อืม อ่ะ โอเค
ซึ่งเป็นงานที่แบบมันแหวกขนบศิลปะในยุคนั้นแล้วก็มันได้สร้าง
อืม
ขนบธรรมเนียมใหม่ๆของศิลปะแบบ pop art มากขึ้น
ใช่ พอพูดถึงอันนี้แล้วปุ๋ยก็มีงานในใจอย่างหนึ่งก็คือซุปกระป๋องแคมเบล
อืม
ของแอนดี้วาฮอลนะคะ ก็เป็นงานที่แบบว่าแค่กระป๋องธรรมดาแหละเอามาวาดวาดวาดเรียงเรียงเรียงก็มีความหมายแล้วทีเดียว แต่ถ้าเป็นเพลงล่ะคะ ถ้าเป็นของปุ๋ยก็เป็น Polycat ค่ะวงในใจขอ insert เข้า
ฉันรู้ว่าเธอจะยิ้มแบบไหน ตอนคนที่เธอรักสุดไป
ก็
Polycat ก็เป็นวงหนึ่งที่ทำให้ป๊อปแบบ synth-pop เนี่ยมันกลับมาดังอีกครั้งในประเทศไทย
ใช่แล้วนั่นเองค่ะ
อ่า
แล้วพี่เกมีวงไหนพิเศษไหม
จริงๆของพี่ก็ต้องเป็น Polycat นี่แหละคือชอบเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าเป็นวงที่ทำจริงๆมันก็มีวงที่ทำอย่างนี้มาก่อนพวกแนว synth-pop อะไรเงี้ยอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยมันสร้างแล้วมันก็ทำให้ synth-pop เนี่ยเกิดบรรทัดฐานใหม่
อืม
เกิดรูปแบบการทำเพลงแบบใหม่ๆรวมถึงอีกอย่างของ Polycat ที่ชอบก็คือรูปแบบภาษาที่เขาใช้ในเพลง
อืม
มันแตกต่างจากวงอื่นๆนี่ก็คือส่วนประกอบที่ทำให้ชอบ Polycat ครับ
โอเคค่ะ ก็พอเห็นภาพ pop art กันไปแล้วเนาะ ก็ จะรอช้าอะไรอยู่คะ ไปดูนิทรรศการกันเลยดีกว่าค่ะ go
และเนื่องจากนี่คือนิทรรศการการจัดแสดงงานเดี่ยวครั้งแรกในกรุงเทพ คุณซากุระอิจึงแนะนำว่างานจัดแสดงทั้ง 10 ชิ้นเนี่ยเป็นงานที่เจ้าตัวชอบสุดๆ แล้วก็แนะนำให้ทุกคนได้มาดูกัน เพราะต้องบอกเลยว่าคอนเซปต์นิทรรศการของคุณซากุระอิเนี่ยจะแตกต่างกันไปตามเมืองที่ไปจัดแสดงงานนะคะสำหรับ Dressgenic ที่กรุงเทพนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่คุณซากุระอิเนี่ยได้collab กับแบรนด์แฟชั่นอย่าง The Decorum สังเกตจากรูปที่มีการแต่งกายแบบใหม่ยังสูทซึ่งเป็น Product ของร้าน ต่างจากเดิมค่ะที่น้องๆเนี่ยจะแต่งตัวแซ่บเผ็ดตามสไตล์สาว pop age ซึ่งเมื่อประกอบกับลายเส้นเรโทรของคุณซากุระอิแล้วก็ท่า pose ของน้องๆ แล้วก็บอกได้เลยค่ะว่ายิ่งน่ารักสุดๆไปเลยนั่นเองค่ะ
และทั้งหมดนี้คือ Dressgenic SakuraiHajime First Solo Exhibition in Thailand นั่นเองค่ะ งานจะมีถึงวันที่ 8 ตุลาคมนี้ที่ The Decorum ชั้น 2 เกสรวิลเลจค่ะ ก็ถ้า Trends Ticket มีอะไรใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำทุกคนก็อย่าลืมติดตาม The Modernist ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย